สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ระเบียงดาวอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้มากินหมูกระทะนะคะ คนเยอะมาก มาอีกร้านนึงนะคะ แต่ก็เป็นที่เดียวกันนะคะ มีหลายร้านนะคะ ก็ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ก็มีหลายที่เลยนะคะ มีแบบเออหมูกระทะเออกาแฟอะไรมีเยอะมากเลยนะคะ แบบกับข้าวก็มีปิ้งย่างก็มีนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีแล้วเขาก็เริ่มเปิดนะคะ นี่คือแบบสร้างใหม่นะคะ เมื่อก่อนไม่มีเลยนะคะ หลังนี้คือ นี่นะนะ <laughs> นี่นะคะคือคนสวยเรากำลังย่างอยู่
ใครอยากกินนะคะ ป้อนป้อนใครกินจุ
ดิบนะ ดิบ <laughs> อ่า
แล้วข้าวผัดนี่นะคะดู
นี่น่ากินมาก ดู โอ้โห เต็มถาดเลย
นี่นี่ผักเว้ย
นี่คือเป็นแบบผักไข่นะคะ นี่เป็นเครื่องปรุงนะคะ มีน้ำจิ้มหลายรสเลยนะคะ แขกร้านนี้เยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยสวยบรรยากาศดีดีนะคะ นี่นะคะ ร้านที่มาที่วันก่อนก็น่าจะเป็นร้านหนุนนะคะ ก็ตรงข้ามกับตรงนี้เลยนะคะ ตอนนั้นคือเรากินอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ คือระเบียงที่ออกมาถ่ายรูปนะคะ มีมุมสวยๆเยอะมากเลยนะคะ สาวอาคานะคะ สวยมากเลย มาจ้ากิน
สาวสาวดอย
ร้อยอะค่ะ
ดอยอาคาวะ
มีได้วยเหรอ
กินอะไรนะ เออ หมูกระทะ ลืมชื่อแล้วเนี่ย
ไม่ก็แบบไม่ก็เห็นช้าเนาะเหมือนเนาะ
ไม่มันจะมีแสงตรงนั้นเออแสง
อืม เหมือนน่าจะอยู่ทางนี้ดีกว่านะแต่ว่าคราวนี้อันนี้
มาจ้า วิวสวยๆ กินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
หมูกระทะหมากระทุ
นี่จ้า
เบคอนนะคะ โอ้ยตกน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ช้อปปี้ช้อปปี้
อ๋อไม่เป็นอืม
แต่
มาม่าสีเขียว
ว่าอร่อย เนาะ
อืม
บอกว่าในย่าอะไรเราก็
อร่อยมากเลยนะคะ
ไม่ว่าย่าแม่นอน
โอเค
ถ้าทีมกินโชว์ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวก่อน
อันนี้น้ำจิ้มอะไร
อ่า ร้อน อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะสามรสเหรอ
สุกี้
ไม่รู้ ร้อนนะเพิ่งออกจากหม้อ
จะกินโทรศัพท์แล้วจะกินหมูกระทะเนี่ยแต่ละคน
ดู
แฟนในอยู่ว่า
อืม
เอามาน้ำช่วยกับ
อืม
ขาเล็กๆน่ะ
เราใส่นะ
อืมอืมอืม
อ๋อ เธอเอามาใกล้ๆเลยจะได้ถือ ภาษาหมูอะหมูนี่อร่อย
ใช่ หมูสามชั้น
มีแค่นิดเดียวนี่อร่อยไปร้านหมูกระทะนี่เยอะขนาดนี้
อิ่มเกินก็ไม่ไหว
เออปีปีปีก็ไม่ค่อยอร่อยแล้ว
ชุดใหญ่นี่ห้าร้อยกว่า
ที่นี่เหรอ
ที่นี่
ไม่เรากินที่นี่อ่ะ
เออ
ห้าร้อย
ถ้าเราอิ่มก็พอนะถ้าเราไม่อิ่มก็เอาอีกที่นั่นอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลยจ้า วันนี้คึกคักมากเลยนะคะ คนก็เยอะ นี่นะจ๊ะ
ชากินน้ำจิ้มอะไรอ่ะ อ๋อชาก็ซีฟู้ดมีน้องเหมือนคนเดียวกินกินสุกี้
อย่างว่าสีดาด้านหลังเลย
ควันเหรอ
อืม ไม่มั่ง
เพราะว่าคนสวยอ่ะ คนสวย นี่ อันนี้สวยสุดเลยนะคะ ควันไปแต่ไปหาเขาอย่างเดียว
อืม
ถ้าคนมันรักอะทำไงได้เนาะ <chuckles>
ไม่ไม่เจ้าท้องไงตัวอย่างของเราก็มีเยอะแยะ
อืม ใช่
พอกับสาวก็คือจะมาแล้วที่โลตัส
ฮะ
ที่โลตัสไปกับพี่ตังวันนั้นอ่ะ
โล
พอกับสาวก็มีอยู่
โอ้ ทำไมตอนนี้มาหาเรา <chuckles>
ใช่
เหมือนเธอสองคนไม่กินอ่ะเนี่ย
พี่อยู่รอบเนี่ยพี่อยู่ไม่ถึงสักทีเลย
ไฟไม่ค่อยแรงมั้ง
เออก็ว่า
แรงอยู่นะ มันก็เศร้าขนาดนี้อะ จนติดหม้อเลยอะ กล้องมันไม่ได้หมดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนมันไม่เห็น ไม่เห็นทั้งหมดเนาะ เธอ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะมัน ไม่มีมุมถ่ายรูปนะคะ ก็มันยังไงมีอยู่แต่ไม่ มันตั้งกล้องไม่ได้นะคะ มันแคบ
โต๊ะมันแคบ
ก็กินจะอิ่มแล้วนะคะ ตู้มันแคบ ไอติม นี่กินวิวสวยๆ แล้วมีไอติมให้กินด้วยนะ อ๋อ ร้อนอะ <chuckles> แนะนำตัวหน่อยสิเธอชื่ออะไร
อายยังไงก็ไม่รู้
<laughs> อายอะ
ชื่อสานะคะไปเพื่อนน้องเหมยมากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
กินไอติม
ไม่ใช่
วีสวยมากเลยนะคะ ถ้าคนไหนอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่แม่สาย
สวยมากเลยนะคะ สาวสวยมากเลยค่ะ สาวอาขาค่ะ
สาวไทยใหญ่ก็น่ารักสวยค่ะ
<laughs>
ฝากติดตามน้องเหมยเยอะๆนะคะ
ได้ยินไหมคะ
เหมือนคุณว่า เวยเอาอีสาน
<laughs>
ฝากติดตาม
มีหลายรสเลยนะ
นี่เหมือนกันเลย
ได้มีแบบสตรอเบอรี่มีแบบเออครีมอะไรยังก็มีหมดเลยเนาะ
อืม อยู่กับเหมยเนี่ยสายนั้นดูแก่มากเลย
ไม่เนาะ ใครอยากมากินแบบบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็มาได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากแบบเออกินหมูกระทะไปด้วยชมวิวไปด้วย จิบน้ำเออน้ำหวานน้ำเปรี้ยวเออแล้วก็ไอติมก็ได้นะคะ มีหมดเลยนะคะ ของหวานของเค็มของเผ็ด เปรี้ยว <laughs>
แบบย่องเลย
ทำไมเธอกินไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย
อันนั้นเคยกินอยู่
อยากลองของแปลกเหรอคะ
ใช่
วันนี้รู้สึกหน้าใสมากเลยอะ ไม่ได้ทาอะไรนะเนี่ยหน้าสด
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้เพราะแสง
ควันควันหมูกระทะใช่ไหมควันหมูกระทะ
<laughs> เพราะแสง
ใช่อยู่แล้วค่ะ
ใสอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่
ได้ไหมอะ ไม่ใช่ช้อนนี่
ต้องใช่แน่
คิดว่าใช่
ๆต้องใช่แน่ๆ
<laughs>
โอ้ มันจะเป็นวานิลาผสมกับช็อกโกแลต
อืมน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แข็งมากเลยอะดู อโร
ผลไม้ก็ไม่มีเนาะ
ช้อนชันกัน จิม
ไอติมนะคะ
วานิลาไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
ชอบของแปลก
บ้าบอ
<laughs>
หวาน
หวาน วันนี้กินกินหมูกระทะ
มากระทุ
รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอยากเป็นหมูกระทะ
<laughs> รู้สึกว่าอยากเป็นหมูกระทะ
มันก็ถ่ายวิวอย่างนี้ไป สวยดี
อ่าถ่ายวิวถ่ายวิวถ่ายเช้าถ่ายเช้า
เหมือนพี่แน่ค่ะสาว
กลับแล้วนะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้คนเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยถ่ายนะคะ ก็ไม่ค่อยไม่สะดวกถ่ายนะคะ
เอาลงไปตรงไหนนี่
ตรงไปเลยจ้า มันชันนิดหนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ ทุกคนมาสองคันนะคะ ก็ข้างหลังเป็นเพื่อนนะคะ นี่นะคะ มาถึงตัวเมืองแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เอ่อลงมาคือจากลอยงามนะคะ ก็มาหน้าด่านนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว
ขายคนขับบ้างสิ
ขายคนขับมานี่พี่เนยของเรานะคะ
หันข้างหลังเองเหรอ
มันขายข้างหน้าไม่ไล่จ้า จ้า นี่นะคะ หน้าด่านแม่สายคือ ตอนนี้คึกคักมากเลยนะคะ คนเยอะ เลี้ยวกลับจ้า โอเค
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย